เช้านี้พาไปเดินเที่ยวถนนคนเดิน ตลาดวันอาทิตย์ อำเภอเขาวง สวัสดีครับ อยู่กับเพจที่นี่เขาวงรีวิว ตลาดนัดวันอาทิตย์เป็นตลาดเช้าที่ใหญ่ที่สุดของอำเภอเขาวง เดินเที่ยวแบบชิลๆ มีสินค้าหลากหลาย ไฮไลท์อยู่ที่สินค้าพื้นบ้าน อาหารพื้นเมือง อาหารป่า หากินหาชมยาก
อ๋อ ปั่นฝ้ายนะครับ อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์เครื่องจักสาน นักแน่นางบง คั่วบ่ครับ
บ้านจิ้งหรีด เป็นตาแซ่บแซ่บแซ่บ
มันแข้งโอ้ แข้งมันแข้ง
มันตีเดิน ไปกินข้าวปลาห้อยปลาที่ให้ พักหวานนอวาย
ตัวเป็นๆ เด้งๆ
พักแอบดา
และตลาดถนนคนเดินเป็นเวทีให้เด็กๆได้แสดงความสามารถ
เลยลูก โอเค
สุขไหนจะเท่าบ้านเรา ให้เฮงเฮงรวยรวยถูกรางวัลที่หนึ่ง ถนนคนเดิน ตลาดนัดวันอาทิตย์